นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโรกัสมิง ปฏิทาโหนติปานินันติอี ขอ นอบน้อมแด่ พระรัตนตรัย ซึ่งมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง เป็นที่ระลึกอันสูงสุด ขอถวาย ความเคารพแด่พระเดชพระคุณพระเทพพระธรรมวชราจารย์ เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคาม ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์มหาสารคาม พระเถรานุเถระที่เคารพทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยม พี่น้องท่าน สาธุชน ผู้ใจบุญทั้งหลาย วันนี้ ในนามของวิทยาลัยสงฆ์มหาสารคาม ขอแสดงความเสียใจกับ พี่น้องชาววัดสมนัส ประดิษฐ์ ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ เป็นประมุขประธาน และอุบาสกอุบาสิกาพี่น้องชาววัด สมนัสประดิษฐ์ และก็ญาติมิตรของผู้วายชน เราได้สูญเสีย บุคคลที่ เป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ และก็เสียสูญเสียพระสงฆ์ ที่ทำงานให้คณะสงฆ์ ในอำเภอวาปีปทุมในส่วนหนึ่ง ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบล และก็เป็นเลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอวาปีปทุม และในอีกส่วนหนึ่งท่านเป็น อาจารย์ประจำหลักสูตร รัฐประศาสนศาสตร์ และก็เป็นเลขาหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ ของวิทยาลัยสงฆ์มหาสารคาม มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และก็ยังเป็น นิสิต ปริญญาเอก ซึ่งกำลังศึกษา อีกไม่นานก็จะจบ ซึ่งเป็น บุคลากรที่ มีความขยันหมั่นเพียร ซึ่งโดยสายงานแล้วท่านเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของ ตัวกระผมเองและอาตมา เพราะในส่วนวิชาการ ท่านก็ยังเป็น นายทะเบียนสำคัญ ทะเบียนวัดผลประมวลผล และก็ทำหน้าที่ในการ ขับเคลื่อนวิทยาลัย สนองงานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ผู้เป็นผู้อำนวยการ และก็สนองงานในส่วนของวิทยาลัย สงฆ์มหาสารคามภายใต้การกำกับของ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ท่านเบิร์ต หรือท่านพระครูณัฐพล ซึ่งชื่อจริงท่านก็ณัฐพล ในชื่อ ของพระเจ้าแผ่นดินก็พระครูสุจิตตานุกูล ท่านเป็นผู้มีวิริยะอุตสาหะ มีความขยันหมั่นเพียร สนองงานในด้านของ ส่วนของวิทยาลัยนั้น ที่อยู่ใกล้ชิดที่สุดก็คือ ในการทำประกัน แล้วก็ การดูแลนิสิต ในฝ่าย ทะเบียนวัดผล ไม่เกี่ยงงอน เป็นบุคคลที่ ทุ่มเท กำลังกาย กำลังใจ สติปัญญา ไม่ว่าเช้าเย็น ค่ำมืด บางทีไม่กลับวัด ท่านนอนอยู่ตรงนั้น ในช่วงที่ประเมิน ประเมินจะมีสองอย่างประเมินหลักสูตร และก็ประเมินสถาบัน ท่านขยันหมั่นเพียรไม่ไม่หนีไปไหน ข้อมูลต่างๆเกี่ยวข้องกับสถาบัน เกี่ยวข้องกับหลักสูตร และเกี่ยวข้องกับนิสิต ท่านจะดูแลเป็นอย่างดี และเอาใจใส่ ซึ่งวันนั้นที่ได้รับทราบทราบข่าว มีความรู้สึกว่าเรา ขาด บุคลากรสำคัญไป ซึ่ง ท่านเบิร์ดนั้นก็เป็นคนที่ทุ่มเท ทำให้เรารู้สึกว่าในฝ่าย ดูแล งานทางวิชาการนั้น เราได้สูญเสีย บุคคลที่ ทรงคุณค่า อย่างกระทันหัน นั้นญาติโยมทั้งหลาย ในนามส่วนงานโดย ภายใต้การบริหารจัดการของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมวัชราจารย์ และก็ท่านรองผู้ในการอัตพงศ์สิริโสภโน และก็คณาจารย์ทุกท่าน ที่ทำงานอยู่ในส่วน วิทยาลัยสงฆ์มหาวิทยาลัย ได้ สูญเสียบุคคลสำคัญและก็เสียดาย เป็นอย่างยิ่งว่าเรา ท่านก็ยังอายุอย่างน้อย ยังจะสามารถที่จะทำงานให้กับ มหาวิทยาลัยได้ ยาวนานอยู่ แต่ยังไงก็ดีญาติโยม ชีวิตและความตาย เป็นของคู่กัน เมื่อมีเกิด มีแก่มีเจ็บมีตาย ก็ต้องย่อมจะตามมา ท่านเบิร์ดนั้นสุขภาพร่างกายส่วนหนึ่งท่านก็ มีเบาหวาน แต่ก็ได้เข้า รักษาอยู่ตลอด แม้อายุอย่างน้อย แต่ก็มีโรคที่ รุมเร้า ก็ยังคงจะเป็นเหตุอันนี้เองที่จะ ทำให้ท่านได้ มรณภาพ บางครั้งคนทำงานอาจจะ ทำจนเพลิน บางทีอาจจะลืมหาหมอก็มี นั้นส่วนหนึ่ง แต่ส่วน ที่สำคัญที่สุดก็คือพญามัจจุราช ซึ่งก็ไม่ ไม่ได้ปราณีใคร ถึงเวลาเขาก็ต้องเอาเอาไปเป็นเรื่องของ ของสัจธรรม ที่มนุษย์ทั้งหลายเกิดมาแล้วตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ คืออนิจจตาไม่เที่ยงทุกขตาเป็นทุกข์ อนัตตาไม่สามารถที่จะ หลีกเว้นหนีห่างสิ่งเหล่านั้นไปได้ แม้ท่านจะอุปสมบทเป็นพระสงฆ์ ในพุทธศาสนา พญามัจจุราชก็ไม่ได้ยกถวายเว้น ให้ท่าน แต่ความดีงาม สิ่งที่ท่านทำไว้เป็นบุญกุศล ยังจะติดสอยให้ตามท่านไปในสู่ปรโลก ดังคำพุทธภาษิตที่เก้ากระผมและอาตมาได้ยกขึ้น เป็นลิขิตบทในหัวข้อว่าปุญญานิ ปรโลกสมิงปฏิทาหนติปานินัง แปลว่าบุญนั้นความดีงามนั้นจะต้อง ติดตามตนไปสู่ปรโลก แม้จะในช่วงยุคปัจจุบัน ในโลกปัจจุบัน ท่านเบิร์ดก็ทำความดี ทำความดีงามไว้ จนเป็นที่รัก ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ผู้เป็น ผู้อำนวยการ และ หมู่คณะ ท่านเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ทำคุณงามความดี ไม่ได้ขาด ทำบุญกุศลไม่ได้เว้น กิจกรรมอะไรต่างๆแม้การคณะสงฆ์ แม้การของวิชาการวิไลสงฆ์ก็ดี ท่าน ขวนขวาย รีบเร่งขวนขวายช่วยงาน เป็นบุญกุศลที่ท่านทำไว้ ในยุคโลกปัจจุบัน แม้ช่วงที่ ท่านได้มรณภาพไปนั้นก็คิดว่าบุญกุศลที่ท่านได้กระทำคงจะนำพาให้ดวงจิตวิญญาณของท่าน ไปสู่สุคติ พี่น้องญาติมิตรทั้งหลาย เราอยู่ ก็อยู่อย่างความไม่ประมาท ถ้าอยู่อย่างความประมาท ชาตินี้เป็นชาติที่ตายแล้วพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัส อปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม คือการรีบเร่งขวนขวาย กระทำคุณงามความดีไว้ในโลกปัจจุบัน เราไม่รู้ว่าเราจะตายเมื่อใด การกะมรณังการเวลาตายเราไม่รู้เหมือนกับท่านเบิร์ด ไม่รู้ว่าจะตายแม้แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ปรึกษา ท่านก็ยังไม่รู้ว่าลูกศิษย์ตาย ลูกศิษย์มรณะ สถานกะมรณัง สถานที่ตาย เราไม่รู้ การเวลาตายเราก็ไม่รู้ สถานกะสถานที่เราก็ไม่รู้ ดังนั้นสิ่งที่ไม่รู้นี่แหละเราจะได้รีบเร่งขวนขวาย อยู่ด้วยความไม่ประมาท ไม่ประมาทในเพศไม่ประมาทในวัย ไม่ประมาทในความเป็นผู้ไม่มีโรค ไม่ประมาทในความมีทรัพย์ เพราะสิ่งเหล่านั้น เราอาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้ ชีวิตอย่างน้อยเราคิดว่าจะไม่ตาย แต่คนแก่พ่อแม่อาจจะได้ มาทำงานศพให้อย่าง โศกเศร้าเสียใจเหมือนกับท่านเบิร์ด พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ปรึกษาต้องมาทำงานศพ ให้ลูกศิษย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อจังหวัด ต้องมาทำงานศพให้ผู้ใต้บังคับบัญชา ซึ่งผู้ตายนั้น อายุน้อย อายุน้อยมาก ถ้าชิดกับผู้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ทำไมเราต้องมาทำงานศพให้เขา อันนี้ก็เป็นเรื่องสุดวิสัยของกรรม ที่เราไม่สามารถที่จะไปล่วงรู้ได้ ว่าบุคคลที่มรณภาพนั้นได้สร้าง กรรมเก่าไว้ยังไง ในปัจจุบันจึงได้ต้องอายุสั้นกว่าพวกเรา ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัส ให้พวกเราทั้งหลายได้พิจารณาว่ากายโยภิกขเว อาสาโรสาระมกาทิตโพชีวิต ร่างกายทั้งหลายมันหาสาระแก่นสารไม่ได้ ชีวิตตังอาสาโรสาระชีวิตมันก็หาสาระแก่นสารไม่ได้ การที่จะทำให้ร่างกายมีสาระชีวิตมีสาระ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสให้พวกเราทั้งหลายเตือนให้พวกเราทั้งหลาย ให้มีสติ ให้มีสมาธิปัญญา ที่จะรีบเร่งขวนขวายกระทำคุณงามความดีไว้ในโลกปัจจุบัน ก่อนที่ชีวิตร่างกายของเราจะแตกดับเหมือนกับท่านเบิร์ต ที่เราเห็นตั้งอยู่ในพวกเราได้เห็นในขณะนี้ ดังนั้น การตาย ก็เป็นเรื่องที่จะเตือนให้พวกเราทั้งหลายได้ไม่ประมาท ถ้าคนเราไม่ตาย ไม่เป็นเอตมันเลยเนี่ยก็ทำให้คนนั้นไม่กลัว ซึ่งบาปกรรม อาจจะสร้างคุณ อาจจะสร้างบุญกุศลหรือไม่ทำบุญกุศลเลย ทำแต่สิ่งที่จะเป็นวิกสัญญี ขึ้นมาในสังคมในโลกทำให้โลกนั้น เกิดความวุ่นวาย ไม่น่าอยู่ แต่เมื่อมีการตายเกิดขึ้นเจ็บเกิดขึ้น ก็ทำให้คนนั้นได้ มีสติสำรวมระวัง และลึกถึง ชีวิตและความตาย แล้วก็ได้รีบเร่งขวนขวาย ประกอบกรรมดี เพื่อทำให้ ชีวิตเมื่อบั้นปลายในชีวิตมีที่หวังคือปรโลก ดังนั้นวันนี้ ในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระธรรมวัชราจารย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์มหาสารคาม คณาจารย์ผู้บริหาร ต้องขอกราบขอบพระคุณ พระสงฆ์เถรานุเถระมีท่านหลวงพ่อ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ วาปีปทุมและคณะสงฆ์ ชาว อำเภอวาปีปทุมทุกรูปทุกท่าน และญาติโยมทุกคน ทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมกันมาบำเพ็ญกุศลทักขิณานุปทาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของท่าน พระครูสุจิต ตานุกูลหรือท่านณัฐพล หลวงพี่เบิร์ดของพวกเราหรืออาจารย์เบิร์ดของลูกศิษย์ ในวันนี้ ขอดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ของท่าน พระครู ณัฐพลจงได้มา รับรู้อนุโมทนาในกุศลกรรม คุณงามความดีบุญกุศลที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ผู้อำนวยการ คณาจารย์ หลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ หลวงพ่ออำเภอและคณะสงฆ์อำเภอวาปี ตลอดทั้งพี่น้องชาววาปีทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกัน ในการทำบุญทักขิณานุปทานในครั้งนี้ หากดวงวิญญาณของท่านได้รับทราบและอนุโมทนาแล้ว ขอดวงวิญญาณของท่านจงไปสถิตสำราญในทิพย วิมานบน สวงสวรรค์ และก็ขอ บุญกุศลนั้นจงได้ นำพาให้ คณะสงฆ์และพี่น้องญาติมิตร จงได้ประสบแต่ความสุขความเจริญงอกงามไพบูลย์ด้วยอายุวันนะ สุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ อยู่เย็นเป็นสุขทุกประการ เท่ากับผมและอาตมาได้นำเอาปุญญาณกถา มาแสดงโดยย่อก็ขอสมมุติยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้